คร่าวหงษ์หินนะครับ มาเถิงบทตี้ 13 ต๋อนตี้ 11 นั่นนะครับ ต๋อนนี้ก็เป๋นต๋อนท้ายบทแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเปรียบเทียบแบบสามแบบสามรสหื้อดูนะครับ ก็คือภาษาล้านนาเก๊าเหง้านะครับ สีดำๆ นี่นะครับ เปิ้นเขียนมาอย่างใดก็พิมพ์มาอย่างอั้นนะครับ ต๋ามสำนวนสำเนียงโบราณเปิ้นน่ะนะครับ แล้วก็แปลมาเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือสีฟ้าๆ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็แปลมาเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ สีแดงๆ นี่ครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้ หรือคำพูดนะครับ ลองเอา ผมจะไปแบบจ๊าๆ นะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ คือสามแบบนี้นะครับ เมื่อออกเสียง อ่านออกเสียงออกมาแล้ว หรือจ๊อยอะหยังก็จ้างนะครับ เสียงมันก็จะเหมือนกั๋นหมดอะครับ เหมือนกั๋นกู้แบบครับ เพราะฉะนั้นก็ลองสังเกตดูนะครับ เมื่อจักไปเอาแม่เฒ่าบ่มลี้ เขาใส่สินจ้าง 6,000 กั๋นได้มาแล้ว คำเขาบ่ปาน ซ้ำปากั๋นฟันหื้อต๋ายมิ่งคว่ำ กำบ่ลางต๋าย ตี้ดินเถื่อนถ้ำ พระอินตาเลิงโผดไว้ เมื่อไปฟักฟัน ยักษ์เกิดเก๊าไม้ ต้นตาลใต้หิมเมือง หกลูกฮัก ก็เอาคำเหลือง 6,000 เมือง มาขอข้าเจ้า ขออย่าเล่าผาย ว่าฟันยักษ์เฒ่า หื้อว่าองค์เฮาเจื้องไทย ข้าเจ้าฮับกำ 6,000 เมื่อไว้ ก็บ่เล่าหื้อใผฟัง ส่วนป้อข้านี้ จักเป๋นสัจจา ง ต๋ายหรือยัง บ่ฮู้แน่แจ้ง บ่ฮู้แน่แจ้ง พญาปาลา น้ำลายใค่แห้ง มีจักขุแดงทั่งย้อย กึ๊ดฮอดหนตวาย แม่นมั่นบ่น้อย ว่าเป๋นหน่อเจ้าโพธา กูก็ถอยหาย บ่มีผญา หื้ออี่ปาลาหกองค์หลอกได้ ก็เพราะหูเบากิ๋นข้าวเลี้ยงใบ จึงฮู้นายเดี๋ยวนี้ กันพระมารดาบ่มากล่าวจี๊ ตี้ผาสาทนี้ฟังตัน ส่วนเจ้าลูกฮัก ตี้ไหนจักหัน ด้วยหน่อโพธาน บ่หื้อปอกเต้า ในรัตติยาหื้อนอนกับเจ้า พระมารดาตี้นั้น บทนี้กำเป๋นหลายลืบจั๊น ก้อยปิ๊กปอกตั้งบทลูน ก่อนแลนายเหย